ไอ้ยะ เจอเจอกันแล้วเพื่อนๆ ค่ะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะ นี่ค่ะ ยาสีฟันสไมล์ออนค่ะ นี่ค่ะ ใช้ดีจริงๆ นะคะ นี่ค่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เท่าเม็ดข้าวโพดนะคะ คุณอย่าไปแปรงเต็มแปรงนะคะ ไปบีบเต็มนะคะ มันเผ็ดค่ะ ใช้นิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เด็กก็ใช้ได้ค่ะ หลานฉันที่บ้านใช้กันทุกคนค่ะ เมื่อก่อนฟันพงฟันผุปวดฟัน เดี๋ยวนี้มาใช้ตัวนี้ดีค่ะ สุดยอดค่ะ ไม่ปวดฟงปวดฟันแล้วค่ะ ฟันที่ผุๆ มันก็หลุดออกไปเองนะคะ นี่ค่ะ การันตีได้ค่ะ ใช้ดีค่ะ แปรงแล้วหอมปากสดชื่นค่ะ เวลาไปแปรงยี่ห้ออื่น โอ้ย มันแปรง พอแปรงไปทำไมมันเหมือนอะไรมันมาเกาะตามฟันนะ มันเหมือนไม่เกลี้ยงค่ะ พอมาใช้ตัวนี้ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครที่เป็นริดสีดวงนะคะ ลองยัดดูนะคะ นี่ค่ะ ไปทาที่ตูดยัดเข้าไปเลยค่ะ ยัดเข้าไปแล้วเอามือคว้านให้ทั่วเลยนะคะ ที่มันเป็นหัวริดสีดวงอะค่ะ ลองดูค่ะ เพราะแฟนฉันเขาใช้ เขาบอกว่าเขาหาย ตอนนี้เขาถ่ายท้อง เมื่อวันนั้นเขาถ่ายผูก ถามว่า อ้าว แล้วริดสีดวงไม่หลุดออกมา เลือดไม่ออกเหรอ เขาบอกว่าไม่เห็นมีเลยว่ามันหายไปแล้วมั้ง ไม่มีมาเลย เขาว่าอย่างเงี้ย ทุกวันเนี้ยเขาก็ใช้ของเขาอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ดีนะคะ นี่ค่ะ การันตีได้ค่ะ ไม่งั้นไม่กล้ามารีวิว ไม่กล้ามาพูดนะคะ นี่ค่ะ แปรงฟงแปรงฟัน หินปงหินปูนหลุดหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ สไมล์ออนช่วยคุณได้ทุกเรื่องนะคะ ของสุเรียนค่ะ หลอดใหญ่ๆ ขาวๆ โบ๊ะๆ นะคะ นี่ค่ะ การันตีได้ค่ะ เพื่อนๆ สนใจทักทายนะคะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟัง ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ